โอเคนะครับ ก็มาต่อ EP 2กันเลย เมื่อกี้กล้องมันมัวนะฮะ ไม่รู้ทำไม แล้วผมก็พอกดลบแท็บนะครับก็ขอโทษที ตอนนี้แก้วมันก็เต็มแล้วนะฮะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว ผมก็เอามาย้ายใส่ขวดเดิม คือมันก็เหนื่อยนะ คือมันเหนื่อยทุกคน เหนื่อยกว่าที่ทุกคนคิดนะ ใส่ หย่อนมันต้องแบบแกะให้ดีๆอ่ะ คือมือเย็นมากตอนนี้ คือผมเปิดอู้ อยู่ไหนอะ โอ้โห โอ้ เหนื่อยใจกันจริงๆเลย โอ้โหตอนนี้คือเย็นมือมากนะเย็นมือจริงๆทุกคนมันตกอีกแล้วอุ้ย อุ้ย ตก ตกอีกแล้ว ตกไปจังเลย มือผมเย็นมาก นะ โอ้โอ้ อุ้ย โอ้ มันจะยกออกไปได้หรือเปล่าลืมคิดเลย ไม่เป็นไร หย่อนหย่อน หย่อน หย่อนเข้าไป นี่นะคะเดี๋ยวผมก็ต้องตัดไปก่อนนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะเบื่อกันแล้วก็ก่อ คนตกอีกแล้วอ่ะตกบ่อยมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้คันขาด้วย อีกนิดเดียว ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วและอันสุดท้าย ของโลกใบนี้ กล้องโฟกัสด้วยนะ ปิ้ว อุลคาบ ประมาณนี้นะครับก็ เปิดเลยนะ อู้อู้อู้เจ็บมือเจ็บมือ นี่แหละ ให้มันระบายน้ำไปเลย โอเคนะครับก็แค่นี้ ก็ตอนนี้นะครับพันเคลียร์โอ้นิ้วแดงเลยโอ้ เจ็บมาก โอเคก็วันนี้นะ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบาย